ท้าวเวสสุวรรณจีน หรือตัวเหวินเทียนหวัง ที่จีนก็มีท้าวเวสสุวรรณเหมือนกับไทยเรา ชื่อว่าตัวเหวินเทียนหวัง เดิมท่านชื่อผีซาเหมิน เป็นหัวหน้าเทพผู้ดูแลสวรรค์ทางทิศเหนือ แต่งกายด้วยชุดนักรบ สวมเกราะแม่ทัพใหญ่ มีพระพักตร์สีเขียว พระหัตถ์ขวาถือร่มวิเศษ ถ้าร่มกางออก ท้องฟ้าจะมืดทะมึน ถ้าร่มหุบแผ่นดินจะสั่นสะเทือน ตัวเหวินเทียนหวังเป็นเทพมหาราชา ที่คุ้มครองให้มนุษย์กินดีอยู่ดี เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย จึงมีผู้กราบไหว้บูชามากเป็นพิเศษ ผู้ที่จะได้รับโชคลาภจากท่าน จะต้องเป็นคนดี ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม คุณธรรม